เป็นยังไงบ้างครับผม โอ้ใช้รอบต่ำๆไปเรื่อยๆนะครับผม ประหยัดน้ำมันแน่นอนครับรถเทอร์โบ ดูร่องแกดิ ตรงเปี้ย ว่ามันสองเพลาครับ ของแท้ ดูฝั่งนี้หน่อย อยู่ลงมาป่ะเนี่ย ลงมายังป่ะเนี่ย ฮะ มันสำบายโพดป่ะ สำบายโพด พุงนอครับแปลงบักเงาเนาะ ไถตรงแท้ไถตรงแท้
ไปเองมันเนี่ย
แม่นวะ นี่นะครับผมก่อนไถกับหลังไถ กับประมาณนี้ หาง CMT ใบพานกับเบิร์ดเลยละ หางหาโค้งหางเจ็ดครับ ผู้ใดจะเอาไปแปลงลอกเลียนแบบก็ได้นะครับผม บ่แม่นจะว่าลอกเลียนแบบหรอวะ มันมีผู้เฮ็ด หลายนะครับแต่ว่าผมกับเฮ็ดแบบ เฮ็ดแตะโดนแล้วล่ะผมเฮ็ดหลายปีแล้ว แต่มีผู้เฮ็ดน้ำแน่ก็บ่ถือว่าลอกนะครับเพราะมันก็มี ไอ้ ป้องผานขายอยู่แล้วนะครับอยู่ลำร้านค้าถ้าเฮาบ่อยาก ไปซื้อ เฮาก็เฮ็ดเอานะครับ ถ้าเฮาบ่อยากเฮ็ดเอาเฮาก็ไปซื้อครับมีเท่านี้ล่ะ ก็ระยะประมาณ40เซนนะครับ40เซน เอาขอบนอก ขอบนี่ใส่ขอบนี่นะครับ40เซนหรือไม่ก็ประมาณ15นิ้วหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะ แต่ว่าผมวัดเป็นเส้นนะของผม มัน40เซนพอดีครับ แปลงจากหาง6หรือหาง7เป็นหาง5ระยะป้องผันทอกันนะครับถ้าสิแปลงเป็นหาง5ประมาณนี้ครับผม